สวัสดีทุกคน ตอนนี้คือไม่มีเวลาทำคลิปเลยจริงๆนะเรียนแล้วก็ทำงานซึ่งวันนี้ก็กำลังจะเดินไปทำงาน ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบหกนาที ซึ่งช่วงเนี้ยตอนเช้าอ่ะ มันจะแบบว่าหมอกลง แล้วก็มันจะหนาวนะ แต่พอตอนบ่ายบ่ายเที่ยงเที่ยงหน่อยอ่ะ มันก็คือจะกลับมาสิบเจ็ดสิบแปดองศาก็คือไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าหมอกหนามาก หนากว่าเมื่อวานอีกวันเนี้ย ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดมามองด้วยตาเนื้อเนี่ยก็จะรู้เลยว่าหมอกหนามาก ซึ่งเวลาตอนที่รถเมล์เรานั่งรถเมล์มานะวันนี้ขับผ่านแม่น้ำก็คือหมอกเต็มแม่น้ำสามารถมาถ่ายหนังผีได้เลย เพราะว่าแบบถ้าเกิดเราพายเรือเหมือนกับเราพายเรือเข้าไปในม่านหมอกอะไรประมาณนั้นน่ะคน อันนี้พระอาทิตย์ตอนเช้านะ ที่นี่คือพระอาทิตย์ใหญ่เวอร์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือช่วงหน้าร้อนหรือว่าช่วงหน้าอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเกิดมีดวงอาทิตย์อะเราจะต้องทาครีมกันแดด เพราะว่าพระอาทิตย์มันเหมือนกับมันใกล้ใกล้เราใกล้สวีเดนมากกว่าประเทศไทย มันจะทำให้ฝ้าขึ้นง่าย
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
ก็คือต้องขออภัยนะ เพราะว่าเวลาถ่ายวิวถ่ายอะไรข้างทางอย่างเงี้ยคือกล้องมันก็จะสั่นนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบว่าเออไม้เซลฟี่หรืออะไรไม้กันสั่นอะไรอย่างงี้นะ เราก็คือใช้มือ เรานั่นแหละเป็นคนถ่ายพอแล้วพอเวลาถ่ายไปด้วยเดินไปด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้กล้องสั่น ห้องสุดท้ายแล้วโอเอได้ ปกติอะก็คือจะไม่ค่อยกินข้าวกลางวันเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ค่อยถูกปากนะ แต่ว่าวันนี้นึกครึ้มยังไงก็ไม่รู้ไปกินข้าวกลางวัน มีแซลมอนจ้านานๆจะมีทีก็คือลาบปากไปเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือห้องสุดท้ายแล้ว เพราะว่าทำงานโรงแรมอะที่เราทำเนี่ยเราได้ทำงานวันละหกชั่วโมงใช่ไหมแล้วคือเราจะต้องทำห้องแข่งกับเวลาเพื่อให้ทันลูกค้ามาเช็คอิน
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
วันนี้ขี่จักรยานมา Summer House ทุกคนอากาศเย็น นี่แอปเปิลกินได้แล้วนะ รสชาติเหมือนที่ร้านเลย เดี๋ยวจะเก็บไปสักสองสามลูก แล้วเนี่ยตอนนี้ถามเพื่อนอยู่นะว่าเพื่อนจะเอาไหม เพราะว่าเพื่อนชอบกินแอปเปิลมากเพื่อนที่ เอส เอฟ อี นะ ถ้าเกิดเพื่อนเอาพรุ่งนี้จะมาเก็บไปให้เพื่อน โอ้ยแอปเปิลเยอะเวอร์
Then you must listen to to
This
Saga. When you take apple, you but not Saga.
Yeah.
She said, nee, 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 you must do like this. She know everything. Here are the best.
What is this?
Ta.
The
Do like Saga saying.
โอ้ย
Ja. Here are best apple. Here you have other hair. Other hair. Green.
I want up. It's big.
Green is good too. Nu gjorde du fel. You do wrong now. Här. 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 Här other. Outside.
อืมนี่สีเขียว เขียวเขียวขาวขาว
They are very big. Big, big, big. Stora.
อุ้ย I just ตึก and it
No.
come.
They go down.
อืม
They are ready. No green though. Here, green.
Which one?
Here, here, here.
It's เปรี้ยว
Why you know? You have not testing.
อ้าว I not stupid นะ
Huh?
โอ้โห This one นะ
Take from other side, he do with sun. Go out there and do with.
นี่คือ โอ้โห darling
Ja.
red color มองอ่ะ red color
Ja.
นี่มันเป็นแอปเปิลแคะนะทุกคนแอปเปิลเล็ก เดี๋ยวจะลองเก็บแล้วก็กินสักหนึ่งลูก
Här är en fin.
แอปเปิลแคะ
Här.
แดงๆมันจะอยู่ข้างบนนะ ข้างล่างมันไม่ค่อยมีแดงๆ เดี๋ยวหาแดงๆก่อนไม่มีแอปเปิลแคะลูกเล็กเวอร์แล้วเปรี้ยวเปรี้ยว อืม อืมอ่ะเดี๋ยว เช็ดก่อน อืม It is so sweet. อืมอืมหวาน
ราคาไม่สูงนะ แต่ว่าที่อายุ่งเคยบอกคือแถวเนี้ยก็จะสูงกว่าพวกปลาจีนปกติ อ่าใช่ ใช่ไหมแต่บวกประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าแต่ปลาจีนจริงๆมันถูกมากนะปลาจีนจริงๆนะยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทอยู่ยังมีอยู่ แต่วันนี้อันที่สองเลยคือมะม่วงเบานะพี่กล่องนี้สี่สิบลูก โอ้โห คนดู สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม อืม โอ้โหมะม่วงเบา
ไปขี่จักรยานกลับบ้านก่อนนะจ้า ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ หมอกก็คือ หนาหนามาก แล้วก็อากาศเริ่มเย็นวันนี้ประมาณ สิบสอง องศา เรากำลังจะปั่นจักรยานไป Summer House นะคะ เพราะว่าวันนี้ ก็คือจะไปเก็บแอปเปิลให้เพื่อนที่ เอส เอฟ อี แล้วก็คุณนายดาวค่ะ เพราะว่าแอปเปิลที่อย่างที่ให้ดูเมื่อวานนะว่าแอปเปิลที่ Summer House ก็คือแดงแล้วตอนนี้แล้วก็เยอะมากนะ แล้วทีนี้เพื่อนที่ เอส เอฟ อี ก็คือชื่อฟิลิก เอ่อ นางเป็นคนที่แบบว่าชอบ กินแอปเปิลมากนะเราก็เลยว่าเดี๋ยวจะเก็บไปให้นาง ดูหมอกสิทุกคน ท้องฟ้าแบบอึมครึมขมุกขมัวเวอร์
You
ปั่นจักรยานจ้า ตอนนี้จะเข้าหน้าหนาว หนาวอยู่นะทุกคน แต่ไม่ถึงกับหนาวมาก แต่บางแต่บางช่วงอะตอนเช้าคือ ตอนไม่ใช่บางช่วงนี่ตอนประมาณสัก หกโมงเจ็ดโมงนะคือ เวลาพูดควันออกปากเลยนะ แล้วก็ เวลาหายใจนี่คือควันออกจมูกเลยนะคือพอมาอยู่ที่นี่ปั่นจักรยานมือเดียวเก่งเวอร์
should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me.
วันนี้ที่ Summer House มี ตลาดเล็กๆอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเขาขายอะไร อืม
Expert, I know apple.
อืมอืม You want to
Det är konstigt lotteri.
ฮะ
I have lottery here.
อ่า
What?
อ๋อ I like small apple tree อ่ะ Oh, you see apple red, very red. Oh, why you not have this apple? You don't have.
Take photo on dog.
No dog. เก็บแอปเปิลกันนะจ้าทุกคนตอนนี้เราก็จะเลือกแต่แบบลูกสวยๆแดงๆไปให้เพื่อนนะ
Not use this stuff.
ฮะโอเค
You not use this.
อายุนี่ค่ะทุกคนเออนี่คือแอปเปิล This one is different ใช่ไหม
Ja.
อันนี้จะสีไม่แดงนะ อันนี้มันเป็นอีกต้นหนึ่งนะทุกคนมันจะมีสองต้น ตอนนี้ I looking beautiful for my friend. เอา
Other.
Yeah, I want red color.
อ๋อ Du kan hålla i det och lägga i vagnen. อ๋อ สีแดง โอเคส่วนมากลูก สวยๆ ดีๆ มันจะอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวให้ให้ดูนะมันจะมีอยู่สองต้น นี้มันจะเป็นแอปเปิลสีแดง แต่ว่าลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่มาก ส่วนต้นนู้นมันจะออกเป็นสีขาวๆ ชมพูชมพู แต่ว่าลูกมันก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็มันจะมีอีกต้นตรงฝั่งนู้นจะเป็นสีแดงเหมือนกันแต่เป็นแอปเปิลแคะแอปเปิลที่หล่นลงมาเต็มไปหมดอุ้ย แอปเปิลหล่นลงมา
Var det final eller något? Det är inte kvar.
อืม
Ja.
บังลุง
Ja, jag vet inte. Det där beror på lite hur serierna går över liksom. Om de klarar sig kvar i trean. Och
มา small apple ไม่ใช่เอ็ด อ่า แอปเปิลแคะจ้า รอ thank you เอาไซส์ คำคำสลิงยูโฮ Which one โอเค เมื่อวานอะลอง
Han är där hela dagen.
ลองเด็ด
Då brummar det snart.
แอ๊ปเปิ้ล แดงกินแล้วเดี๋ยววันนี้จะลอง เด็ด ลูกที่ต้นไม้สีแดงดูว่ามันเปรี้ยวหรือเปล่า ไหนดีว่า เอาลูกไหนดีเนาะเดี๋ยวจะลองเด็ดกินสักลูกหนึ่ง ดูกัน ลองลูกนี้แล้วกัน เช็คกัน อือ
Jag vill ta med en påse burkar.
Ska vi panta?
Ja, jag tror det.
Ica-stjärnan. Ja, just, ska du till Ica-stjärnan?
Ja, ska du in och ha något?
Ja, jag skulle ju ha, just det.
Då kan du gå in och handla då, så väntar vi.
Det kommer jag på nu.
Väntar vi utanför.
Jaha, jag måste du panta då, eller vadå? Nej.
Ja, men jag, jag går nog inte in och lämnar kvitto tillbaka.
Men jag har ju, jag har ju ett kvitto på alla grejer. Ja. Ja, det var ju, det var ju tonfisk och majs.
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวปั่นจักรยานกลับบ้านก่อนนะทุกคน วันนี้อากาศแบบขมุกขมัว ไม่มีแดดเหมือนฝนจะตกนะ แต่แต่ไม่น่าจะตก คิดว่า บ๊ายบาย
For your video.
อืม มา
And you start video, you show this.
โอ้ยเจ็บ
You have date and everything.
อืม อันนี้คือเทศกาลแอปเปิล Apple Festival.